私のパネルか 在北疆大路上。 hello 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 chào hảo <coughs> <coughs> yeah, like <that>, like <coughs>

เพื่อผู้ตอคาขณะเดินด้วยกันมาตาเด็กเขาจำดีในจองรทวมอัศเียนให้เรายาติพน้อเนาะคืออาคาศและจางอันดีกับาพราดินสาเซิเ่กับ่วงต่อพราดินสา มันได้อย่าเข้าอันน้นมันแบคผู้ยิงเข้ากับทีมมันอะไร่ฮะคนยิงนางตั้งนองไงคนใจเข้าไหน ามสี่เกี่มืองององนสีลองแบบค่า่าว่าตั้งจบนี่นะตั